สูงสูง
นี่ทีมงานกระรอกน้อยพี่น้องนะครับ
ได้หลายๆขอทีมงานกระรอกน้อยจงโชคดี
3 2 1 ปั๊บ
ไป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 
เสียง
นี่คือทีมงานกระรอกน้อยพี่น้องนะครับ
เจ้า
แห้งมากๆกันเสียงแรง
รอบจัดจัด
โน้มลงมาจังน้อยพี่น้อง
ลามไปอีก
เบียดออกแล้วพี่น้อง
โยกไปโยกไปโยกไป
โอ้โห เดี๋ยวสมควรกันไปแล้ว
หัวไฟ แหลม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 
เบียดออกมาแล้วพี่น้อง
หัวไม่หมดเกิดนะครับ หมดเลยมาแล้วครับตัวนี้มาแล้วนะครับ
เป็นบังไฟหัวบ่เปิดพี่น้อง
แหลม ติดชิ้น
แลนเลยพี่น้อง
แหลมติดชิ้น
แลนติดชิงครับพี่น้อง
เหนื่อยพอพากันเหนื่อยพอแรงแล้วก็เข้าเมืองมาเป็นของง่าย
บอกว่ากลับมาตกแล้วท่าน
โอ้ย
อ่ะเบิ่งกันไปลูกเอ้ย
เบิ่งกันไปครับยังไม่สรุปอยู่หรอกบินไปสูงอยู่ เบรกเมื่อยแล้วบ่
เริ่มเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วบ่
กลับมาอีกมาวนละลาบาทนี่
โอ้ย
นี่คือทีมงานกระรอกน้อยได้พี่น้อง
กลับมาเวียงมาวนแต่สี่เพียงพอบอนะครับ
140ผ่านไป
พอบอเนาะ
140ผ่านไปพี่น้องนะครับ
โอ้เสียเวลาไปประมาณหลายวิแห้งนะครับ
ตาเป้าเห็นแล้วพี่น้องนะครับ
กลับมาวนแล้วก็ยังพอมีรุ่นอยู่ครับพอมีรุ่น
ไม่กล้าฟันวันนี้มันเดี่ยง
กำลังได้190ครับ
ยากอ่ะ เนี่ยพี่ก็ดูเห็นอยู่เนี่ยใกล้ๆนี่เหลี่ยมไอเหลี่ยมภาพอยู่นี่ครับ
สูสี
เนี่ยมันจะเดี่ยงหัวนะครับ
ครับอยากโยนนะครับอยากโยน ถ้าผม คำนวณว่าผิดนี่ว่ามันเบิ่งเลข300ก้อนนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่
ครับให้พี่ให้น้องเบิ่งเลข90นะครับ
ครับ
เบิ่งเลยครับนี่กำลังได้เกาะเจาะเกาะเจาะ50ผ่าน
ครับ
เบิ่งเลข
90ไปหา300 60 ผ่าน
ผมมันเดียงลง
โอ้ย เสียดายลำตัวขึ้นไปบักอย่างคัก กระรอกเลย
กระรอกตื่นเสือ
70 ผ่าน เตี้ยอีหลีบาด
นะ กับยังทำเวลากลางอากาศนะครับ ค่อยยกค่อยลดระดับ ตามลงมา เติม 280
280 ครับพี่น้อง 280 ครับ กระรอกน้อย
ลำดาบยัง